ต้นอีหลอกครับ กำลังโป่งงาม สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้ก็สิฮ้อนแน่ อยู่ในป่า เข้าป่าคนเดียว <laughs> อยากเบิ่งบ่ล่ะ อยากมาบ่ล่ะ พวกเจ้าอะ ต้นไม้ก็สิสูงอาดหลาดเลยพู้นล่ะ <laughs> ว่าบุกป่าหาอีหยังวะติพี่น้อง หา ว่าสิมาหาหมากยานางให้พี่น้องได้เบิ่งนะ เห็นแต่เครือมัน ความจริงมันเป็นหน้านี่นะ หมากมันนะพี่น้องนะ หมากยานาง หาเบิดมื้อก็บ่พอ เดี๋ยวสิเอาใบมันกะสรรพคุณบอกพี่น้องเนาะ <laughs> ฟังแบบสดๆ ในป่าเลยนะพี่น้องนะ แค่ใบยานางนี่ แค่เฮาไปคั้นกินธรรมดานี่ก็แก้ตกขาวก็ได้นะพี่น้อง บ่ต้องผสมหยังเลย รวมถึงคนที่เป็นปากเปื่อยแบบฮ้อนในนะ เป็นแผลในปากจังซี่ เอานี่ไปคั้นสดกินจัก 2-3 มื้อ หายนะครับ และเป็นคลอโรฟิลล์บำรุงผิวแบบชั้นยอดเลยนะครับ นี่คือการคั้นสดกินนะครับ อาจสิเจือน้ำนิดๆ เท่านั้นเอง ผู้ใดเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ฟังแล้วก็เอาไปเฮ็ดตาม หายได้คือกัน โดยให้พี่น้องเอาใบเตย แล้วก็ต้มผสมกับขมิ้นนะพี่น้อง ต้มใบเตยกับขมิ้นก่อน แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันเย็น แล้วก็จั่งมาเอายานางไปคั้นใส่ แล้วก็กินเป็นประจำเท่านั้นเองนะครับ กินเช้าแลงนะครับ ไอ้ก่อนอาหารนะครับ เฮ็ดแค่นั้น ไทรอยด์เป็นพิษกะหายได้คือกัน สมุนไพรบ้านเฮามันแน่นอน แล้วคนเป็นเส้นเลือดในสมองตีบกะแก้ได้คือกัน โดยที่ให้พี่น้องเอาใบยานางนี่ไปปั่น แล้วก็เอาสับปะรดมาปั่นรวมกันผสมกันอย่างละครึ่งนะพี่น้อง เอาเฉพาะน้ำมาปั่นอย่างละครึ่งบวกกัน แล้วก็กินแก้เส้นเลือดในสมองตีบได้ครับ ด้วยวิธีเฮ็ดวิธีทำแต่ละอย่างที่ว่ามานะพี่น้อง อีสานบ่เจ้าเอาลงคลิปไว้เบิดทุกวิธีเฮ็ดแล้วนะ ลองไปหาค้นเบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเพิ่มเติมรายละเอียดมากกว่านี้ ก็สิเอาเรื่องยานางนี่ มันว่ามันนี่มีดีอีหลีในโต เกี่ยวกับร่างกายของเฮานะพี่น้องนะ มันดีนะครับ ขอให้รู้เท่านั้นเอง โอ้ย ฮ้อนคักเว้ยเนาะ <laughs> ลมก็บ่เป่าอย่างน้อยเปียกออดมอดยอดเลยดิ <laughs> ครับ ด้วยสามสี่อย่างที่ว่ามา แก้ด้วยใบยานางนี่ เห็นผลแน่นอนนะพี่น้อง เพียงแต่ใช้เวลาจักหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือสมุนไพรก็คือสมุนไพรนั่นแหละพี่น้องนะ <laughs> แต่ว่าปลอดภัยแน่นอนนะพี่น้องนะ <laughs> อีสานบ่เจ้าก็สิพยายามสรรหาสิ่งดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์ต่อพี่น้อง สิ่งที่พี่น้องเซฟได้ประหยัดได้ให้มากที่สุด มาบอกพี่น้องทุกมื้อนะพี่น้องนะ เพียงแต่อย่าถิ่มอย่าปะกันเท่านั้นเอง <laughs> อีสานบ่เจ้าจัดให้เบิดแล้วครับ ขอให้มีโตสมุนไพรที่สามารถหาได้ก็สิเอามานำเสนอพี่น้องให้เบิดนะครับ บ่ปิดบ่บังใดๆทั้งสิ้น เปิดโปงให้เบิด บ่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของผู้ใด บ่สนนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน บ่เจ็บบ่ไข้เท่านั้นเอง อีสานบ่เจ้าพอใจ สวัสดีครับ